ไปทุ่งกุลากันทุกคน วันนี้ไปเป็นทริปเลย ดูรถแต่ละคันก่อน มีแต่คันแรงๆ เลย งานนี้ผมว่าผมไม่ได้ขี่ชิลแน่เลย ทุกคนทายนะครับว่าแต่ละคันกี่ซีซี แต่มีชัยทัวริงไม่ต้องสืบนะ แค่ 110 ซีซีเอง เออ งานหยาบเลยว่ะ <laughs> วันนี้ก็มีเพื่อนที่ขี่เวฟไปเป็นเพื่อนด้วยครับ ล่าสุดก็ไปกินข้าวบ้านมัน คือจะบอกว่าพ่อแม่เขาต้อนรับดีมากทุกคน โอเค ไป let's go เริ่มเดินทางกันเลย เดี๋ยวรอบิ๊กไบค์เติมน้ำมันแป๊บ โอเค ไปกันต่อ ตอนแรกก็อยากจะขี่ชิลสัก 60 ไม่ได้เว้ย แต่ละคันเขาขี่กันเร็วมาก ซึ่งมีชัยทัวริงก็ไม่ค่อยอยากอยู่ท้ายๆ นะ ก็ต้องพยายามขี่ให้ทันคณะทริปของเรานะครับผม ตอนนี้ก็ขี่กันมาไกลพอสมควร ตอนนี้ก็จอดคุยมือถือนัดพงนัดเพื่อนครับ เรียบร้อยแล้วก็ไปกันต่อทุกคน อีกนิดก็ใกล้จะถึงแล้ว เฮ้ย บรรยากาศวันนี้ก็แบบโคตรดีเลย และแล้วเราก็ถึงทะเลสาบทุ่งกุลา เออ วันนี้เรามีคอลแลบกับคนดังเล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะ มีอยู่สามท่าน จะเป็นใครก็รอชมนะครับผม แต่ตอนนี้เราไปขึ้นแพกันก่อนไป เดี๋ยวถ่ายรูปกับ FC ก่อน โอ้ คือจะบอกว่า FC เยอะมากทุกคน ก่อนที่จะได้มาทุ่งกุลาเนี่ยผมก็ได้ไลฟ์สดบอก FC นะ อ่ะ ตอนนี้ผมกับเพื่อนก็ขอเดินเล่นกันชิวๆ ก่อนแล้วกันงั้น เดินไปเดินไปมองซ้ายมองขวาก็เจอแต่รถแต่งแรงๆ ทั้งนั้นเลย ซื้อน้ำเติมความสดชื่นให้ร่างกายก่อน ไป let's go ทุกคน ผมว่าไปขึ้นแพกันก่อนเถอะ เออ บรรยากาศก็ดีจริงทุกคน ไม่ค่อยมีแดดเลย เราก็เดินชิวๆ เจอ FC ก็พบปะทักทาย โอเคนะครับ FC ร้องขอกันมาเยอะมากว่าอยากให้ผมโต้งมาทุ่งกุลา ผมก็ได้จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่แหละครับแพของเราชิวๆ ไปเลย โอ้ ระหว่างนี้ FC ก็มาถ่ายรูปกันเต็มเลย สวัสดีทักทายกันครับผม เห็นเขาเล่นบานาน่าโบ๊ทก็อยากเล่นบ้าง เอาจริงๆ นะทุกคน ผมไม่เคยลองเล่นเลย อาหารเริ่มมา เฮ้ย FC ตัวเล็กนี่หว่า ผมก็ถามนะว่าพี่อยู่บ้านไหน เฮ้ย เดี๋ยวก็ FC อีกแล้วครับผม โอ้ FC เยอะจัดเลย สาม สอง หนึ่ง ไป พี่โจเราโดดน้ำไปแล้ว เพื่อนผมก็ไม่ธรรมดา แม่งตีลังกาโดดลงเลย เฮ้ย สวัสดีครับ FC FC อีกแล้ว สวัสดีทักทายทุกคนนะครับผม ไป คอลแลบกับคนดังดีกว่าทุกคน มีอยู่สามท่านด้วยกันนะ
แกรอดแน่
ก็นั่นแหละครับ สามท่านที่ว่า ใครรู้จักบวก 1 นะครับ เออ เห็นรถนายน้อยด้วยนะ แต่ไม่เห็นเจ้าตัว คนดังก็อาจจะมีอีก ผมอาจจะไม่ได้สังเกตหมด โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน ทำตามสัญญาแล้วนะครับ FC